อ่าก็สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับวันนี้ วันนี้ก็มาอยู่หมายช่อนคลองนะครับ อยู่แถวๆอ่าโรงเรียนคลองปักหลักนะครับโรงเรียนคลองปักหลักนะครับ วันนี้ลองมาเดินตีช่อนคลองแถวนี้นะครับพอดีก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ แต่ก็ไม่เคยมานะครับ นี่เดี๋ยวลองมาตีเล่นดูนะครับ ไม่รู้จะมีกัดหรือเปล่านะ <laughs> ค่อนข้างสวยนะครับมัน คลองเล็กๆนะครับ น้ำก็โอเคครับไม่ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะ <laughs> ขึ้นสายมาใหม่อะ ก็ อ่านี่มากับนับเบิลนะครับ นับเบิลอยู่ฝั่งโน้น โอเคครับเดี๋ยวลองเดินกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดินเพื่อมันจะมีสะพานนะครับ เดินได้สองฝั่ง หายากนะครับปลาช่อนช่วงนี้ <laughs> น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้ำสองสีเลยนะเบิ้ล
นะ
น้ำสองสี
โอน
อืมตรงนี้น้ำน้ำเสีย ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะ มาเดินมาไหน
เมื่อวาน
เอามาด้วยเหรอ
แป๊บเดียวแล้วก็กลับเลย
ไม่กัดเหรอ
เปล่าแฟนลากไปซีคอน
อ๋อ น้าเบิ้ลจอดรถตรงไหนตรงรถทัวร์ขี่เข้าไปเลย
อืมมันมีรูจอดอยู่
อ๋อตรงนู้นเนี่ยตรงหน้าฝายเด้ ใช่ปะ
ไม่ตรงตรงตรงเราเลี้ยวลงใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันมีที่จอดให้เลย
อ๋อ
มีคนเขาถางหญ้าไว้ไง
อ๋อ น้ำมันเสียข้างในอ่ะตอนแรกถ้าน้ำไม่เสียน่าจะเดินได้ น่ามีนะอย่างเงี้ย น่ามีมาก รออย่างเดียว
โอ้ยที่สะพานมันยาวก็หัวอย่างนาน
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้นั้นไอ้จอร์ด
ไอ้ตัวเหรอ
อ่า
เท่ใหญ่นะ
เออเคใหญ่ เยอะคลองเนี้ย รู้ไหมเยอะๆเลยยิ่งไปคลองสิงโตเยอะมาก เนี่ยหมายเด็ดเลยนะเพื่อน
เออเอาดิ
นู่นน่ะข้างหน้า
โอ้ยเหี้ย
<laughs> โอ้ย โอ้ไม้สวย อ๋อเนี่ยจอดตรงนี้เหรอ
อืม
อ๋อผมไม่เคยขี่เข้ามาสักที เฮ้ยกัดเหรอ เฮ้ยกัดด้วยฮะเฮ้ยเม็ดด้วย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย <laughs> กัดแล้วกัดแล้ว ชอบนะบ้านอยู่ริมคลองเนี้ย บรรยากาศมันดีนะ ริมคลองแบบ อย่างเงี้ย ถึงแล้วถึงประตูแล้วเอาไงเดี๋ยวเดินกลับก็ได้ เดินตีกลับก็ได้ เปลี่ยนคลองดีกว่า เพราะเดินไปช่วงนู้นน้ำมันตื้น ตรงนั้นมันมันจะไปตัดเข้าไอ้คลองสิงโตแล้ว เปลี่ยนไม้แล้วเปลี่ยนอะไรก็แล้วยังไม่ได้ปลาเลย ไม่ได้ปลาเลยนะวันนี้
ขนาดตัวเงินตัวทองยังขึ้นตามบ้านได้เลย ได้
เหนียวนะเบิ้ลกัดแล้วนะนี่เม็ดเม็ดขึ้นเลยเอาแล้วเอาแล้วส่งวิ่งไหม วิ่ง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 ด้วยวิ่งด้วย นี่นะนะเบิ้ลกัดแล้วนะ
อืมไม่ถูก
โอ้
ใช่
กัดด้วย วิ่งด้วยอ่ะ
เออ ไม่อยู่ไม่อยู่เข้าไปซื้อซื้อซื้อยัดเข้าไป
กัดไปเนี่ย
สองฟอดเลยอ่ะ
กัดแล้ว กัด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  อู้ไม่อยู่ มันมันลงจากผักอะแล้วก็โฉบมาเลยอะ เฮ้ยอยู่
เอ้ย
อุ้ย รอดแล้วโอ้ยมิดคอเลย
กูสินะ กูสินะที่แห้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออเปลี่ยนเหยื่อเล็ก
ตอนแรกคิดว่ามันไม่ได้นะก็เปลี่ยนเหยื่อเล็กไงให้เล็กลง ฮะ
ไม่กัดกัน
เฮ้ยน้ำมันก็กัดกัดกัด นี่อยู่ อยู่ไหม
กัดฟองฟอดเลยหน่อยงั้นน่ะ
<laughs> รอดแล้วนะ <laughs> รอดแล้วนะครับ ปลาช่อนเล็กนะ เต็มปากเลยนะ <laughs> นี่ครับโอ้โหดูไซส์ โอ้โห โอ้โห ไซส์ กีตีขึ้นผักนะครับไม่คิดว่ามันจะกัดนะมันกัดเฉยเลย พุ่งออกมากัด รอดแล้วจ้ะ โอ้ลึกมากนะเบิร์ด ได้อยู่
ต่อกัน
เอาละครับ นะปล่อยไปนะ บ๊ายบาย <laughs> ยินดีที่ได้เจอกัน <laughs> อย่างน้อยก็ทำให้รอดนะครับ <laughs> รอดแล้วรอดแล้วไปเลยไป
มีเยอะเย้ยด้วยอ่ะ โอ้ของเรากัดสี่ทีไม่โดนสักตัว เขากัดทีเดียวแม่งโดนเลย ล้วงไปแล้วตรงนั้นไม่มี
อ่า เมื่อกี้เนี่ยลงผักบุ้งอย่างเงี้ย ลงผักตบกัดเฉยเลย ก็หมายนี้ก็เป็นหมายที่เคยมาแล้วนะครับพอดี ไม่รู้ไปหมายไหนนะ ว่าขี่รถหาแล้วนะครับ น้ำค่อนข้างเสียเยอะนะครับคลองอื่นๆน้ำเสียหมดเลยนะครับ ก็เลยมาคลองนี้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับนะครับ ก็รอตีเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็หนึ่งแต้มนะครับ จากปลายางนะครับปลายางสองนิ้วครึ่งนะ ก็ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นคลองที่เคยมาเดินแล้วนะครับ เดินเข้าไปข้างในนี้นะครับแต่ข้างในนี้ผมไม่ค่อยได้เดินเข้าไปนะ โอเคครับก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันทริปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ